สวัสดีค่ะนักเรียนครูพัฒนะคะสอนวิชาสังคมศึกษาเพิ่มเติมศาสนาสากลค่ะในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ในวันนี้เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ของศาสนาพราหมณ์ในวันนี้ก็จะมีอยู่ 3 ข้อนะคะ 1. นักเรียนอธิบายประวัติความเป็นมา ศาสดา คัมภีร์ นิกาย พิธีกรรมของศาสนาพราหมณ์ฮินดูได้ 2. นักเรียนยกตัวอย่างหลักธรรมคำสอนของศาสนาพราหมณ์ฮินดูได้ 3. นักเรียนตระหนักถึงความสำคัญประโยชน์ของศาสนาและอยู่ร่วมกับผู้นับถือศาสนาที่แตกต่างจากตนได้อย่างสันติสุข ขอบข่ายเนื้อหาของศาสนาพราหมณ์ฮินดูที่นักเรียนจะต้องรู้ในวันนี้ก็จะมีหัวข้อต่างๆดังต่อไปนี้นะคะหัวข้อที่ 1 ก็คือในเรื่องของประวัติความเป็นมาหัวข้อที่ 2 คัมภีร์หัวข้อที่ 3 หลักธรรมและหัวข้อที่ 4 ในเรื่องของพิธีกรรมค่ะ เรามาศึกษาประวัติความเป็นมาของศาสนาพราหมณ์ฮินดูกันเลยนะคะศาสนาพราหมณ์ฮินดูนับว่าเป็นศาสนาที่เก่าแก่และมีวิวัฒนาการทางประวัติศาสตร์มายาวนานศาสนาพราหมณ์เริ่มต้นจากลัทธิประจำเผ่าพัฒนามาเป็นศาสนาเผ่าอารยันซึ่งอพยพมารบชนะชาวเผ่าพื้นเมืองที่เรียกว่าทราวิฑหรือทัศยุพร้อมทั้งได้ขับไล่พวกชนเผ่าเจ้าของดินแดนเดิมออกไปแล้วไปตั้งถิ่นฐานที่อยู่ครอบครองลุ่มน้ำสินธุและคงคาและยังได้ผสมผสานความเชื่อของท้องถิ่นให้เข้ากับความเชื่อของตนทำให้เกิดแนวคิดเรื่องวรรณะขึ้น ประเภทของศาสนาพราหมณ์จะจัดอยู่ในกลุ่มของเทวนิยมซึ่งนับถือพระเจ้าและนับถือพระเจ้าหลายองค์ซึ่งเรียกว่าพหุเทวนิยมแหล่งกำเนิดของศาสนาพราหมณ์มีแหล่งกำเนิดในเอเชียใต้คือประเทศอินเดียในปัจจุบันและมีผู้นับถือเป็นส่วนมากนอกนั้นจะมีบ้างเป็นส่วนน้อยตามประเทศต่างๆอย่างเช่นลังกาบาหลีอินโดนีเซียแอฟริกาใต้และศาสนาพราหมณ์จะไม่ปรากฏศาสดา พัฒนาการของศาสนาพราหมณ์ฮินดูจะแบ่งออกเป็น 3 ยุคนะคะก็จะมียุคพระเวทยุคพราหมณ์แล้วก็ยุคฮินดูค่ะ เรามาศึกษาลักษณะสำคัญของศาสนาพราหมณ์ในแต่ละยุคกันต่อเลยค่ะยุคแรกคือยุคพระเวทยุคพระเวทนี้คือพวกชาวอารยันจะแบ่งเทพเจ้าออกเป็น3กลุ่มคือบนโลกบนสวรรค์บนอากาศอย่างเช่นพระวรุณก็คือเทพแห่งฝน ถ้าเทพเจ้าองค์ใดได้รับการนับถือมากที่สุด ก็จะได้รับการยกย่องว่าเป็นเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เรียกว่าประชาบดี ก็คือพระพรหมนั่นเอง ยุคพราหมณ์ ยุคนี้พราหมณ์จะมีอิทธิพลได้ก้าวไกลถึงขีดสุด เพราะว่าพราหมณ์จะผูกขาดการประกอบพิธีกรรมต่างๆของศาสนา เพื่อที่จะให้ดูขลังและมีความศักดิ์สิทธิ์มากขึ้น ยุคฮินดู ยุคนี้จะเกิดเทพเจ้า3องค์ที่เรียกว่าตรีมูรติ พระพรหมผู้สร้างโลก พระวิษณุผู้รักษาโลก และพระศิวะก็คือผู้ทำลายโลก คัมภีร์ของศาสนาพราหมณ์จะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะคะ ส่วนที่1จะเรียกว่าสรุติ สรุติก็คือคัมภีร์พระเวททั้ง4เป็นคัมภีร์ที่ได้ยินได้ฟังมาจากพระผู้เป็นเจ้าโดยตรงจะไม่มีผู้แต่ง แต่เป็นการค้นพบของพวกฤาษีทั้งหลาย คัมภีร์พระเวททั้ง4ก็คือ1ฤคเวท ฤคเวทเป็นคัมภีร์ที่เก่าแก่ที่สุด และเป็นคัมภีร์ที่รวบรวมบทสวดสดุดีพระผู้เป็นเจ้า บรรดาเทพเจ้าที่ปรากฏในฤคเวทจะมีจำนวนทั้งหมด 33 องค์ ที่เรียกว่าสมาหิตา เทพเจ้าทั้ง 33 องค์นี้ได้จัดแบ่งตามลักษณะที่อยู่แบ่งเป็น 3 กลุ่ม ก็คือ 1 กลุ่มที่อยู่ในอากาศ 2 กลุ่มที่อยู่ในสวรรค์ และ 3 กลุ่มที่อยู่ในโลกมนุษย์ แต่ละกลุ่มจะมีกลุ่มละ 11 องค์ 2 ยชุรเวท เป็นคัมภีร์ที่อธิบายวิธีประกอบพิธีกรรมบวงสรวงและพิธีบูชายัญ 3 สามเวท เป็นคัมภีร์ที่รวบรวมบทสวดขับร้อง ซึ่งเป็นบทร้อยกอง ใช้สำหรับสวดในพิธีถวายน้ำโสมและขับกล่อมเทพเจ้า และ 4 อาถรรพ์พระเวท เป็นคัมภีร์ที่แต่งขึ้นใหม่ในปลายสมัยพราหมณ์ เป็นประเภทคาถาอาคม ใช้สำหรับขับไล่เสนียดจังไรและอัปมงคลให้กลับมาเป็นมงคล คัมภีร์พระเวทแม้จะมี4เล่ม แต่ก็จะเรียกว่าไตรเทพหรือไตรเวท คัมภีร์ของศาสนาพราหมณ์ฮินดูส่วนที่2คือสมฤติ สมฤติเป็นคัมภีร์ขั้นสอง เป็นคัมภีร์ที่ปราชญ์ทางศาสนาได้แต่งขึ้น เป็นคัมภีร์ที่จดจำและถ่ายทอดมาจากคัมภีร์สรุติ อธิบายเนื้อหาของคัมภีร์สรุติ เช่น คัมภีร์อุปนิษัท มหากาพย์มหาภารตะ และมหากาพย์รามายณะค่ะ หลักธรรมของศาสนาพราหมณ์ฮินดู คือหลักธรรม10ประการ หลักธรรม10ประการมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ก็คือ 1. ทริต ทริตคือความมั่นคง ความกล้า ความสุข คือความภาคเพียรจนสำเร็จและพอใจในสิ่งที่ตนมี 2. กัสมา คือความอดกลั้น อดทน 3. ธรรมะ คือการระงับจิตการข่มใจ 4. อัสเตยะ คือการไม่ลักขโมย 5. เสาจะ การทำตนให้บริสุทธิ์ทั้งกายและใจ 6. อินทรีย์นิครหะ คือการระงับอินทรีย์ทั้ง10ก็คือประสาทความรู้สึกทั้ง5คือตา หู จมูก ลิ้น และผิวหนัง และประสาทความรู้สึกทางการกระทำทั้ง5ก็คือ มือ เท้า ทวารหนัก ทวารเบา และลำคอ 7. ที ปัญญาสติ 8. วิทยา ความรู้ทางปัญญา 9. สัตยะ คือความจริง ความสุจริต และความซื่อสัตย์ 10. อโกธะ คือความไม่โกรธ 10 ประการนี้มีจุดประสงค์ก็คือเพื่อให้ผู้ปฏิบัติรู้จักควบคุมตนเอง ไม่ให้หลงมัวเมาในสิ่งที่ผิด หลักคำสอนของศาสนาพราหมณ์ฮินดูคือหลักอาสมสี่ อาสมสี่คือลำดับขั้นตอนการดำเนินชีวิตของแต่ละช่วงวัย คือช่วงวัยละ 25 ปี และแบ่งเป็น 4 ช่วงวัย 1. พรหมจารี เป็นวัยแรกของชีวิต จะเริ่มต้นตั้งแต่เกิดจนถึงอายุ 25 ปี จะดำรงตนอย่างบริสุทธิ์ หมั่นในการศึกษาเล่าเรียน 2. คฤหัสถ์อยู่ในช่วงอายุ 26-50 ปี เป็นวัยครองเรือน หลังจากจบการศึกษาพร้อมที่จะแต่งงานมีครอบครัวและมีทายาท 3. วานปัตอยู่ในช่วงอายุ 51-75 ปี เป็นวัยสงบใจ หลังผ่านพ้นวัยทำงาน มีลูกเติบใหญ่ จะแสวงหาความวิเวกและฝึกจิตของตน จะกระทำเป็นครั้งคราว 4. สัญญาสีจะอยู่ในช่วงวัยอายุตั้งแต่ 76 ปีขึ้นไป วัยนี้สำหรับผู้ปรารถนาความหลุดพ้นและจะสละชีวิต อยู่ในช่วงวัยคฤหัสถ์เพื่อจุดมุ่งหมายสูงสุดของชีวิตก็คือโมกขะ พิธีกรรมของศาสนาพราหมณ์ฮินดู ชาวฮินดูจะแบ่งพิธีกรรมออกเป็น 4 หมวด หมวดที่ 1 คือกฎสำหรับวรรณะ ก็จะมีในเรื่องของการแต่งงาน จะแต่งงานนอกวรรณะของตนไม่ได้ แต่ผู้ชายถ้าอยู่ในวรรณะพราหมณ์ จะแต่งงานกับหญิงวรรณะอื่นได้ จะเรียกว่าอนุโลม ส่วนผู้หญิงที่เป็นวรรณะพราหมณ์ จะแต่งงานกับชายวรรณะอื่นไม่ได้ จะเรียกว่าปฏิโลม อาหารการกินก็จะมีข้อกำหนดว่าสิ่งใดกินได้ สิ่งใดกินไม่ได้ วรรณพราหมณ์จะไม่กินอาหารที่คนวรรณะอื่นทำ ส่วนการประกอบอาชีพต้องประกอบอาชีพที่กำหนดไว้ในสำหรับวรรณะของตนเท่านั้น พิธีกรรมของศาสนาพราหมณ์ฮินดูในหมวดที่2คือพิธีประจำบ้าน พิธีนี้จะทำให้คนที่อยู่ในวรรณพราหมณ์ วรรณกษัตริย์ และวรรณแพทย์ ซึ่งกำหนดไว้ให้มี 12 ประการ หรือรวมเรียกว่าพิธีสังสการ ซึ่งมีการปฏิบัติดังนี้ 1. คันพาทาน เป็นพิธีที่จัดขึ้นเพื่อทราบว่าหญิงตั้งครรภ์ที่ถัดจากวันวิวาห์ 2. ปุงสวรรณเป็นพิธีที่ปฏิบัติต่อหญิงมีครรภ์ที่เข้าใจว่าเด็กในครรภ์เป็นเพศชาย 3. สีมันตนยัน เป็นพิธีที่ตัดผมหญิงมีครรภ์เมื่อตั้งครรภ์ได้ 4 เดือน 6 เดือน หรือ 8 เดือน 4. ชาตกรรม พิธีคลอดบุตร 5. นามกรรม พิธีตั้งชื่อเด็กในวันที่ 12 หรือ 14 ถัดจากวันคลอด 6. นิสกม พิธีนำเด็กออกไปดูแสงอาทิตย์ยามเช้าเมื่ออายุได้ 4 เดือน 7. อันนปาสัน พิธีป้อนข้าวเด็กเมื่ออายุได้ 5 เดือนหรือ 6 เดือน 8. จุฑากรรม พิธีโกนผมจุกเมื่ออายุได้ 3 ขวบ 9. เกสานาตกรรม พิธีตัดผม ถ้าเป็นวรรณพราหมณ์จะตัดผมเมื่ออายุ 16 ปี วรรณกษัตริย์ตัดผมเมื่ออายุ 22 ปี วรรณแพทย์ตัดผมเมื่ออายุ 24 ปี 10. อุปานยัน พิธีเข้ารับการศึกษา 11. สมาวัตพิธีกลับบ้าน จัดขึ้นเมื่อเด็กหนุ่มสำเร็จการศึกษาเตรียมตัวกลับบ้าน และ 12 วิวาหะคือพิธีแต่งงาน พิธีกรรมหมวดที่ 3 คือพิธีศาสตร์ เป็นพิธีทำบุญอย่างหนึ่ง ที่ลูกหลานทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่บิดามารดาหรือบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว พิธีหมวดที่ 4 คือพิธีบูชาเทวดา พิธีนี้จะแตกต่างกันไปตามวรรณะ ถ้าเป็นวรรณะสูงจะมีพิธีสวดมนต์ภาวนา อาบน้ำ ชำระกาย และสังเวยเทวดาทุกวัน ถ้าเป็นวรรณะต่ำหรือวรรณะสูตร พิธีที่ปฏิบัติก็จะแตกต่างกันออกไป คุณครูจะสรุปศาสนาพราหมณ์ฮินดูอย่างคร่าวๆนะคะ ศาสนาพราหมณ์ฮินดูนับว่าเป็นศาสนาที่เก่าแก่ และมีวิวัฒนาการทางประวัติศาสตร์มายาวนาน นับตั้งแต่การเริ่มตั้งถิ่นฐานของชาวอารยันที่ตั้งถิ่นฐานในชมพูทวีป พิธีกรรมจะแบ่งออกเป็น 4 หมวด คือ 1. กฎสำหรับวรรณะ 2. พิธีประจำบ้านหรือพิธีสังสการ 3. พิธีศาสตร์ และ 4. พิธีบูชาเทวดา หลักธรรมที่สำคัญก็คือหลักธรรม 10 ประการ 1. ทริต 2. กัสมา 3. ธมะ 4. อัสเตยะ 5. เสาจะ 6. อินทรีนิครหะ 7. ที 8. วิทยา 9. สัตยะ และ 10. อโกธะ คัมภีร์พระเวทแบ่งออกเป็น 4 คัมภีร์ รวมเรียกว่าสังหิตา คือ 1. ฤคเวท 2. ยชุรเวท 3. สามเวท และ 4. อาถรรพเวท แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ